ใหม่ อีซูซุดีแมคซ์เมจิกอาย ทะยานต่อให้โลกตาม
อีซูซุคัพครั้งที่ 32 ระเบิดความมันนัดแรกที่บีทแอคทีฟไบเทคบางนา กลุ่มตีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด กล่าวเปิดการแข่งขันมวยไทยระดับตำนานศึกอีซูซุคัพครั้งที่ 32 อย่างเป็นทางการก่อนเข้าสู่มวยคู่แรก และเป็นการยกระดับมวยไทยสู่สากล โดยเปลี่ยนจากการชก 5 ยกเป็น 3 ยก
อยากให้ท่านประธานกล่าวเชิญชวนผู้ชมให้สนับสนุนศึกอีซูซุคัพครั้งที่ 32 ค่ะ
はい。ですね、いすゞカップは、もうすでにですね、40年近く、いすゞのスポンサーで開催させてきておりました。
ท่านประธานก็กล่าวว่าอีซูซุนั้นนะคะได้จัดศึกอีซูซุคัพเป็นมวยไทยนะคะที่ยาวนานที่สุดมาเกือบจะครบ 40 ปีแล้วคือได้ 30 กว่าปีแล้ว ด้วยการสนับสนุนอย่างดียิ่งของประชาชนชาวไทยทุกท่านอีซูซุมุ่งมั่นที่จะสืบสานศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยให้คงอยู่ต่อไป ระหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนศึกอีซูซุคัพรูปแบบใหม่นี้
สำหรับบรรยากาศการแข่งขันมวยไทยศึกอีซูซุคัพครั้งที่ 32 ศึกอีซูซุดีแม็กลุยท้าโลกรอบคัดเลือกนัดแรกได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนมวยที่เข้าจับจองพื้นที่รอบสังเวียน จนแน่นขนาดเพื่อรอชมมวยระดับตำนานในรูปแบบและสถานที่ใหม่ อีซูซุคัพครั้งที่ 32 ศึกอีซูซุดีแม็กลุยท้าโลกเป็นการรวมกันของนักชกมวยไทยดาวเด่นหน้าใหม่ รวมประลองลีลาแม่ไม้มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 65 กิโลกรัมแบบสวมนวม โดยแบ่งออกเป็น 2 สาย สายละ 4 คนได้แก่สาย A 1 เสือพันธ์เกียรติมาลัยทอง 2 เดอะล็อกโกสายการแว่น 3 นินเพชรบอไผ่แดง 4 บิ๊กบูมสิทธิ์ชาญสิงห์และสาย B 1 โมปินาสิทธิ์มนัสชัย 2 ก้าวฉัดโรงเรียนกระเทียมวิทยา 3 กองเล็กสิทธิ์แจ็คมวยไทย 4 เพชรภูพานสอศักดิ์นรินทร์ สำหรับการชกในครั้งนี้เป็นการชกในสาย A คู่แรกเป็นการชกกันระหว่างเสือพันธ์เกียรติมาลัยทองกับเดอะล็อกโกสายการแว่น เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นทั้งคู่ต่างแลกแข้งกันอย่างดุเดือด เสียงผู้ชมต่างเชียร์กันอย่างสะใจ จนในยกที่ 2 เดอะล็อกพลาดท่าให้กับเสือพันธ์สาดแข้งเข้าไปที่ต้นขาจนยางแตก ไม่สามารถลุกขึ้นมาทำการแข่งขันได้อีกทำให้เสือพันธ์เกียรติมาลัยทอง ชนะน็อกไปได้ในที่สุด และในคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างนินเพชรปอไผ่แดง และบิ๊กบูมสิทธิ์ชานสิงห์เริ่มยกแรกกันด้วยการออกอาวุธกันอย่างหนักหน่วง ทั้งหมัดเข่าศอก ดูแล้วนินเพชรรูปมวยสวยกว่าทางด้านบิ๊กบูมมาก ขึ้นยกที่ 2 บิ๊กบูมโดนแข้งพร้อมด้วยหมัดตัดลำตัวสายไปมาไม่มีทรงมวย จนกรรมการต้องยุติการชก ส่งผลให้นินเพชรชนะน็อกบิ๊กบูมไปได้ในยกที่ 2 ติดตามชมการแข่งขันศึกมวยไทยระดับตำนานที่ทุกคนรอคอยศึกอีซูซุคัพครั้งที่ 32 ณ ไทยไฟท์อารีนาแอทบีทแอคทีฟไบเทคบางนา
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive. Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Honda Automobile ประเทศไทย เปิดตัว Honda City ใหม่ คำตอบของความสมบูรณ์แบบในวันนี้ ยกระดับความสปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ใหม่รอบคัน โฉบเฉี่ยวในทุกมุมมอง พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ กับขุมพลัง Full Hybrid e:HEV ที่ผสานการทำงานอันทรงพลังร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว กับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูง ทรงพลัง และให้อัตราการประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร และขุมพลัง VTEC Turbo 1.0 ลิตร ที่มอบกำลังสูงสุด 122 แรงม้า ขับสนุก พร้อมตอบสนองทุกการเดินทาง และประหยัดน้ำมันสูงถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร มั่นใจทุกการขับขี่กับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ติดตั้งในทุกรุ่นย่อย และเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยอื่น ๆ ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น นายฮิเดโอะ คาวาสกะ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า เป็นเวลาเกือบ 3 ทศวรรษที่ Honda City ได้สร้างมาตรฐานใหม่กับ City Car ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาโดยตลอด ด้วยยอดขายสะสมเกือบ 800,000 คัน นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย ทำให้ Honda City เป็นแบรนด์ยอดนิยมที่อยู่ในใจลูกค้าเสมอมา ในวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่า Honda City ใหม่ได้ปรับโฉมด้วยดีไซน์ภายนอกที่เสริมความสปอร์ตพรีเมียมยิ่งขึ้น และภายในที่กว้างขวาง สะดวกสบายในทุกที่นั่ง โดยรุ่น eHEV จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมในชีวิตประจำวันให้กับลูกค้าได้อย่างไร้กังวล และยังให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม และรุ่นเทอร์โบที่พร้อมตอบโจทย์การใช้งานด้วยการขับขี่ที่แรง เร้าใจ และสะดวกสบายเกินคาด โดยทุกรุ่นย่อยยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ซึ่งเมื่อลูกค้าได้สัมผัส Honda City ใหม่จะต้องประทับใจในความครบครันของรถซิตี้คาร์รุ่นนี้อย่างแน่นอน หน่วยงานภาครัฐจับมือภาคเอกชนแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึก2ล้อรายการใหญ่ที่สุดในโลก MotoGP สนามประเทศไทย ภายใต้ชื่อ OR Thailand กลางปี 2023 ซึ่งจะชิงชัยที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่าง 27-29 ตุลาคม 2566 โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็นปีที่ 4 ยืนยันความพร้อมทุกด้าน แก้ไขจุดด้อย ชูจุดเด่น สู่ MotoGP ที่ดีที่สุดในโลก ปักหมุดสู่เบอร์หนึ่งในใจแฟนความเร็ว ชี้หลังผ่านโควิด -19 คาดผู้ชมทะลักสู่สนามเพิ่มขึ้น อัดแน่นทุกสแตนเช่นเดิม พร้อมเปิดขายบัตรเข้าชมอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางออนไลน์ไปทั่วโลก พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ บัตร Grandstand 10,000 ที่นั่ง จำหน่ายหมดภายในเวลา 2.29 นาที สำหรับ MotoGP สนามประเทศไทย เป็นกุญแจสำคัญที่ขับเคลื่อนมหกรรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ให้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง และสนับสนุนนักแข่งไทยก้าวสู่เวทีระดับโลกผลักดันมอเตอร์สปอร์ตไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม ปีที่ผ่านมาไทย GP สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง 4,048 ล้านบาท เชื่อว่าในปีนี้จะยิ่งเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีก ในส่วนของสนามจัดการแข่งขัน ถือว่ามีความพร้อมสูงสุด มีการปรับปรุงสนามอย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรฐานของบุคลากรทางมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก สนามมีมาตรฐานความปลอดภัยที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์รถจักรยานยนต์นานาชาติ หรือ FIM และความพิเศษของ MotoGP ในปีนี้คือความคุ้มค่า เพราะเทียบได้กับการดูการแข่งขันได้ถึง 2 วัน เพราะวันเสาร์นั้นจะมี Sprint Race ให้ชมเพิ่มอีก 1 วัน รวมทั้งการได้รับเลือกเป็นสนามที่ 17 ถือเป็นช่วงที่ดี เข้าสู่โค้งสุดท้ายที่สนุก เข้มข้น และมีโอกาสลุ้นแชมป์ประจำปีที่ประเทศไทย OR Thailand กลางปี 2023 เปิดจำหน่ายบัตรชมการแข่งขันอย่างเป็นทางการทั่วโลกแล้ววันนี้ แฟนความเร็วไม่ควรพลาด ปอร์เช่ประเทศไทย โดย AAS Group เปิดตัวชุดแต่งสำหรับ Porsche 911 GT3 ในรุ่นปัจจุบัน นับเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่เปิดตัวชุดแต่งเพื่อเสริมศักยภาพให้แก่ยนตกรรมสปอร์ตสมรรถนะสูง และยกระดับประสิทธิภาพการขับขี่ให้ใกล้เคียงกับรถในสนามแข่ง ด้วยชุดแต่งเพิ่มสมรรถนะ Manthey Performance Kit ใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาร่วมกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างวิศวกรของปอร์เช่ในโรงงานไวท์ซาร์กและผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบรถแข่งเพื่อลงสนามนอร์สไลท์จากสำนักแต่งมันไทในเมืองมิลส์พาร์ทโดยผลลัพธ์ที่ได้จากการติดตั้งชุดแต่งดังกล่าว เป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง สามารถทำเวลาจากการทดสอบวิ่งรอบสนามนูเบิร์กริงนอร์สไลท์ได้ในระยะเวลาเพียง 6 นาที 55.737 นาที ซึ่งเร็วกว่า Porsche 911 GT3 รุ่นมาตรฐานที่ไม่ได้ติดตั้งชุดแต่งถึง 4.19 วินาที ชุดแต่งเพิ่มสมรรถนะมันไท Performance Kit ประกอบด้วยอุปกรณ์หลักที่ช่วยในเรื่องของการยกระดับประสิทธิภาพให้ระบบอากาศพลศาสตร์และระบบช่วงล่าง โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการเสริมความแม่นยำและเฉียบคม เพื่อให้รถสามารถขับขี่บนสนามแข่งได้อย่างมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น New MG4 Electric ถือเป็นทางเลือกให้กับผู้มองหารถที่มีนวัตกรรมอันล้ำสมัย การันตีด้วยมาตรฐานระดับโลกด้วยรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิรางวัล EV of the Year AM Award รางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีจากประเทศอังกฤษ UK Car of the Year 2023 รางวัล Wow Car of the Year จากประเทศเยอรมนี ซึ่ง New MG4 Electric ที่ขายในประเทศไทย เป็นมาตรฐานเดียวกับยุโรปและทั่วโลก โดดเด่นด้วยการเป็นโมเดลที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ อย่าง Nebula Pure Electric แบตเตอรี่ในรูปแบบ Cell to Pack ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่าง Rubik Cube Battery ซึ่งจัดเรียงเซลล์ในแนวนอน New MG4 Electric รองรับการชาร์จสูงสุด 88 กิโลวัตต์ วิ่งได้ 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC มีคุณสมบัติเด่น ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ตัวรถกระจายน้ำหนักแบบสมมาตร 50-50 มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ และฐานล้อกว้าง ทำให้เกาะถนนได้ดี อัตราเร่งดี ช่วงล่างอิสระทุกรุ่นย่อย ทำให้เป็นรถ EV ที่ขับสนุกและเร้าใจ เพียบพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมากถึง 26 ระบบ โดย MG เปิดจองและพร้อมส่งมอบ New MG4 Electric ได้ทันที ทั้งรุ่น D และรุ่น X วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ผู้ผลิตจัดจำหน่ายและส่งออกรถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮอนด้าประกาศแต่งตั้งดร.อารักษ์พรประภา ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดดร.อารักษ์เริ่มทำงานกับทางบริษัทมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้น และเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในหลายโครงการของ Honda โดยเฉพาะโครงการในสายงานขับขี่ปลอดภัย และสายงานกีฬายานยนต์ รวมถึงบทบาทสำคัญในการร่วมพัฒนาธุรกิจ สู่การเป็นผู้นำวงการรถจักรยานยนต์ไทยมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ดร.อารักษ์พรประภา ในฐานะประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด จะผนึกกำลังร่วมกับมิสเตอร์ชิเกโตะคิมูระประธานกรรมการบริหารในการดำเนินธุรกิจของไทยฮอนด้าเพื่อส่งมอบความพึงพอใจสูงสุดให้กับคนไทยต่อไปอย่างยั่งยืน
เปิดรับความสนุก กับทางเลือกที่หลากหลาย
'Cause everybody loves you and everybody wants you to.
ออกไป ทำอย่างที่ใจ ต้องการ ให้ชีวิตไม่มีคำว่าเบื่อ
Come on a little closer, get closer to becoming you.
แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda 2 ใหม่ Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
New Mitsubishi Xpander Cross.
Mitsubishi Motors.
เชียบ มาแล้วครับ BYD Dolphin หลังจากที่ค่ายนี้นะครับ ปล่อยตัว Atto 3 มาเนี่ย ผมบอกว่าการตลาดของเขายอดเยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกับคันที่ 2 รถไฟฟ้า 100% SUV Dolphin คันนี้ครับ ว่าจะ ดีขนาดไหนสมรรถนะเป็นอย่างไร เราจะขับจากกรุงเทพมาถึงพัทยานะครับ ไปครับ ถ้าพร้อมแล้วตามติดไปกับผมเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มขับตัว Standard ก่อนนะครับ ระยะตามมาตรฐานเนี่ยของเขาการันตีอยู่ที่ 410 กิโลเมตรฮะต้องบอกว่าอัตราเร่งดีถึงมีแค่ 93 แรงม้ากับแรงบิดที่ให้มา 180 นิวตันเมตรครับ0ถึง100เนี่ยทำใกล้เคียงครับกับที่การันตีไว้ 12 วินิดๆช่วงล่างในรุ่น Standard ครับถึงจะเป็น Torsion Beam นะแต่การเซ็ตช่วงล่างถือว่าดีทีเดียวเลย นุ่มหนึบและยังปราดเปรียว เดี๋ยวเรามาลองสมรรถนะของเจ้าตัว Extended กันบ้างครับแม่คันนี้ปรูดปลาดมากพอให้มาตั้ง200ม้านิดๆ torque เนี่ยถึง310 นิวตันเมตรครับฉุดกระชากได้ใจดียิ่ง0ถึง100การันตีที่7วินาทีก็ ถือว่าไม่เบาเลยนะฮะแล้วก็ใกล้เคียงครับกับการขับเพราะว่าเราไม่ได้เอาเครื่องมือการวัดมาครับ สำหรับเบรดแบตเตอรี่รุ่นนี้จะจุกว่ารุ่น standard สามารถขับได้ถึง490 กิโลกันเลยตามมาตรฐานนะครับ แต่ส่วนระยะจริงๆเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปตามการใช้งานจริงๆช่วงล่างรุ่นนี้เป็น multi-link อะทำให้มั่นใจในการเข้าโค้งได้ดีไปอีกรุ่นนี้ยังมี glass roof นะครับแถมล้อลอยยังมีสีของตัวรถด้วยขนาดก็จะเป็น17นิ้วตัว standard นี่จะเป็น16นิ้วนะครับ สำหรับภาพรวมของสมรรถนะทั้งสองรุ่นบอกว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนตัวผมเนี่ย จะชอบภายในฮะหน้าจอปรับหมุนจากพวงมาลัยปุ่มกดอยู่ทางด้านซ้ายแต่ถ้าจอแนวนอนนะครับขวางทางลมแอร์นิดๆเสียงไฟเลี้ยวเนี่ยสังเคราะห์มาจากเสียงน้ำไม่ดังจนเกินไปครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะกับกล้อง360เนี่ยครับนี่เด็ดให้มาทั้ง2รุ่นครับแต่รุ่น Extended เนี่ยก็จะมี Wireless Charger กับโทรศัพท์ให้ด้วย นะครับก็เลยต้องบอกว่าภาพรวมๆของเจ้าโลมาทั้งสองรุ่นครับน่ารักในดีไซน์การออกแบบตามสุนทรียศาสตร์แห่งท้องมหาสมุทรที่รวบรวมวิถีของโลมาและเกลียวคลื่นออกมาได้อย่างลงตัวทั้งภายในและภายนอกถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็ไปขับเจ้าโลมาได้แล้วที่โชว์รูม BYD ทั่วประเทศวันนี้